โครงการปลูกป่าในใจคน กิจกรรมปลูกป่าทดแทน แผนงานบริหารทั่วไป กิจกรรมต่อเนื่อง ปัจจุบันทรัพยากรทางธรรมชาติของประเทศไทย ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาจำนวนมาก ก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ป่าไม้ลดลง ทรัพยากรดินและน้ำเสื่อมโทรม ความหลากหลายทางชีวภาพถูกคุกคาม ส่งผลต่อชีวิตของประชาชนและเศรษฐกิจที่ผ่านมา ประเทศไทยได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในด้านการสร้างการเติบโต บนคุณภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สถานศึกษาจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการเติบโตอย่างยั่งยืน บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บนสังคมเศรษฐกิจสีเขียว
คม
โดยการพัฒนาพื้นที่สีเขียวเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ การเรียนรู้ทางธรรมชาติ ก่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และการได้รับความสุขจากทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบกับมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำชาติ โดยทำการปลูกต้นไม้บริเวณสถานที่ของหน่วยงาน สถานที่สาธารณประโยชน์ โรงเรียน ริมแม่น้ำ ลำคลอง คลองชลประทาน เพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างจิตสำนึก รักสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน มีจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมใจบูรณาการปลูกต้นไม้ ปลูกป่า รวมไปถึงสามารถช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ช่วยลดมลภาวะทางอากาศ หมอก ควัน ฝุ่น อีกทั้งช่วยลดภาวะโลกร้อน สถานศึกษามีระบบนิเวศที่ดี ส่งผลดีต่อการจัดการเรียนการสอน